เพราะเดี๋ยวนี้เรามีอุปกรณ์ไอทีมากมายหลายชิ้น แถมหลายชิ้นก็มีขนาดเล็ก หายไปทีก็หายากเหลือเกิน ซัมซุงก็เลยออก Samsung SmartTag ขึ้นมาสำหรับค้นหาของหาย ไม่ว่าหล่นหายหรือลืมมาที่ไหนแค่กดกิ๊กเดียวก็สามารถมีเสียงดังออกมาเพื่อตามหาได้ แต่จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ Touchphone View จะมานำเสนอ gadget ตัวใหม่กับทาง Samsung อย่าง Samsung SmartTag อุปกรณ์ติดตามรูปแบบพวงกุญแจที่ใช้งานง่ายๆ แค่คุณเอาไปห้อยกับสิ่งที่คุณกลัวหายยกอย่างเช่น พวงกุญแจ ตุ๊กตาเล็กๆ หรือแม้แต่ห้อยน้องหมาน้องแมวของคุณที่ชอบไปไหนมาไหนก็สามารถใช้งานติดตามได้ หลายคนอาจจะตกใจเฮ้ยมันตามได้ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเราบอกให้ฟังดีกว่า แต่ก่อนอื่นเรามาดูในกล่องกันครับว่ามีอะไรบ้าง วิธีการแกะกล่องครับ เราจะแกะจากด้านล่างตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บ เห็นไหมครับ โดยในกล่องครับจะประกอบไปด้วยตัวนี้เลย Samsung SmartTag นี่เลย ตัวนี้ Galaxy SmartTag แล้วก็คู่มือการใช้งานอยู่ตรงนี้สำหรับรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องของ Galaxy SmartTag เป็นดังนี้ครับ ด้านหน้าครับสกรีนคำว่า Galaxy SmartTag ซึ่งตัวนี้เป็นกลุ่มกดครับ กดก็จะมีเสียงดังมาสำหรับการเชื่อมต่อฟังก์ชันต่างๆ ด้านบนครับเป็นรูสำหรับห้อยพวงกุญแจของเราครับ ตรงนี้ครับ เราถ้าสมมุติเรามีพวงกุญแจอยู่เราก็สามารถกดปุ๊บใส่ได้เลย ส่วนด้านหลังนะครับจะสกรีนโลโก้ซัมซุงเอาไว้ตรงนี้ เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นลำโพงเสียงครับ เอาไว้ส่งเสียงเวลาที่เรากดมาจากแอป SmartThings มันก็จะมีเสียงดังขึ้นมาตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ครับเป็นช่องใส่ถ่านนาฬิกาครับ สามารถเอาถ่านพวกถ่านนาฬิกาทั่วไปมาเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เมื่อเรางัดออกมาครับสำหรับการเริ่มต้นใช้งาน Samsung SmartTag ครับ ก็ทำได้ง่ายๆเพียงก่อนอื่นเราต้องเตรียมมือถือไว้ก่อน แล้วก็เข้าไปในแอปนี่เลยครับ แอปที่ชื่อว่า SmartThings ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่เห็นไหม ซึ่งแอปตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Google Play หรือง่ายๆคือใช้ได้ทั้ง Samsung Android แล้วก็ตัวสมาร์ทโฟน Apple และอุปกรณ์ Apple ครับ วิธีการก็คือเข้าไปในแอปตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อได้2รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือให้มากดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ครับของ ที่มันจะเขียนตรงนี้เลยดูสกรีนว่า Galaxy SmartTag อย่างนี้กดค้าง หรืออีกวิธีหนึ่งครับก็คือสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปได้โดยตรงโดยไปที่ เครื่องหมายบวกอย่างนี้ครับ อุปกรณ์ สแกนบริเวณใกล้เคียง มันจะทำการค้นหาอุปกรณ์ครับนี่ครับ Galaxy SmartTag กดเชื่อมต่อ เพียงเท่านี้ครับก็จะทำการเชื่อมต่อตัวสมาร์ทโฟนกับ Galaxy Tag ของเราแล้วครับ เมื่อเชื่อมต่อ Galaxy SmartTag กับสมาร์ทโฟนของคุณแล้วคุณก็สามารถใช้งานทันทีผ่านแอปพลิเคชันของคุณนั่นก็คือตัว Samsung SmartThings ตัวนี้ครับ โดยเบื้องต้นให้คุณไปที่หน้าแรกก่อนจะโชว์ตัว SmartTag ของคุณกดเข้าไป แล้วก็ สามารถเข้าไปดูได้ว่า SmartTag ที่ผูกติดกับสิ่งของของคุณเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนดูแผนที่ได้และเมื่อกดเข้าไปใน SmartTag ครับคุณสามารถนำทางจากมือถือเครื่องที่คุณเชื่อมต่อไปหา SmartTag ได้ในกรณีที่เราอยู่ไกลๆกันหรือว่าตอนที่เข้ามาหาใกล้ๆแล้วอยากจะค้นหาก็เพียงแค่กดส่งเสียง และเริ่ม ตัว SmartTag ก็จะส่งเสียงออกมาเพื่อให้เราเห็นตำแหน่งได้สามารถปรับระดับเสียงได้2ระดับก็คือแบบเสียงเบาแบบนี้ หรือจะดังกระหึ่มขนาดนี้ได้เลย นอกจากการค้นหาสิ่งของแล้วเรา ตัว Smart Tag ยังสามารถใส่รายละเอียดต่างๆได้ยกอย่างเช่นคุณสามารถแจ้งหมวดหมู่ว่าตอนนี้ของของคุณผูกติดกับอะไรไว้ซึ่ง Samsung มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆกระเป๋าสตางค์รถจักรยานบัตรประชาชนกุญแจกล้องหรือว่าอื่นๆ ที่คุณสามารถกำหนดได้คุณสามารถตั้งค่าการกดค้างเอาไว้เพื่อ ดำเนินการในรูปแบบต่างๆได้เช่นแจ้งให้บุคคลทราบเปลี่ยน location ของอุปกรณ์ คุณสามารถ sync อุปกรณ์ตัวนี้ครับในกรณีที่คุณผูกบัญชี Samsung เอาไว้คุณก็สามารถใช้อุปกรณ์เครื่องอื่นๆยกอย่างเช่น Samsung เครื่องอื่นของคุณสามารถค้นหา Smart Tag ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องนี้เครื่องเดียวหรือ ตรงนี้เลยครับ รูปแบบเสียงเรียกเข้าก็สามารถมีให้เลือกถึงหลายเสียงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคลาสสิก คุณสามารถเลือกเสียงไปต่างๆไปใช้ได้ตามที่คุณต้องการเลยครับ และนี่นะครับก็คืออุปกรณ์ tracking อัจฉริยะจาก Samsung อย่าง Samsung Galaxy SmartTag ถ้าสมมุติใครเป็นคนขี้ลืม กลัวของหายแค่เอาอันนี้ไปผูกติดไว้ห้อยกับพวงกุญแจแล้วไปผูกกับสิ่งนั้นๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณกระเป๋ากุญแจหรืออะไรก็ตามก็สามารถติดตามได้เป็นเรื่องง่ายดายครับสำหรับใครที่สนใจครับสามารถหาซื้อได้ที่ ร้านค้าไอทีชั้นนำช็อปซัมซุงทั่วประเทศครับ ในราคาเพียง 890 บาทสำหรับวันนี้ touchphoneview ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ